เผยความลับที่ไม่เคยรู้ เอ้ ชุติมาถึงกับพึ่งหมอดู หวังคืนดีกับฟร้อง ศุภกิจ ต้องบอกว่าล่าสุด มดดำคชาภานั้นก็ได้เผยความลับที่ไม่เคยรู้ เอ้ ชุติมาถึงกับต้องพึ่งหมอดู หวังคืนดีกับฟร้อง ศุภกิจ ทำเอาโซเชียลต่างวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อฟร้อง ศุภกิจอดีตแฟนหนุ่มของเอ้ ชุติมา ที่ได้เลิกรากันไปแบบจบไม่สวยสักเท่าไหร่ก่อนที่ฟร้อง ศุภกิจและเอ้ ชุติมา รวมทั้งคุณแม่ของฟร้อง ศุภกิจ มาเคลียร์ใจกลางรายการโหนกระแส และมีเหล่าคนดังบันเทิงมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวมากมาย อาทิเช่น แพรรี่ ไพรวัลย์ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า การไม่มีผัวปั่นบาคาร่าเป็นลาภอันประเสริฐ จบค่ะ และโพสต์อีกครั้งว่า จงคบหาใครสักคนเพื่อจะได้พากันไปทำมาหากิน อย่าคบหาใครสักคน เพื่อจะได้พากันไปติดพนัน จบ ขณะที่แม่สีตางนั้นก็ได้แสดงตัวชัดเจน ทีมเอ้ ชุติมา และโพสต์แรงไม่แพ้กัน ต้องบอกว่าล่าสุด มดดำคชาภานั้นก็ได้เผยความลับที่ไม่เคยรู้ เอ้ ชุติมาถึงกับต้องพึ่งหมอดู หวังคืนดีกับฟร้อง ศุภกิจ โดยล่าสุด มดดำคชาภานั้นได้กล่าวกลางรายการแฉว่าในช่วงหนึ่ง อันนี้เล่าส่วนตัวนะ ตอนนั้นฉันเคยทำรายการจิ้งจกทัก จำได้ไหม ทำกับหมอช้าง ยังเอารูปห้องนอนน่ะ ไปให้หมอช้างแก้ฮวงจุ้ยอยู่เลย โห เผื่อจะกลับมารักกันเหมือนเดิม อย่างนี้หรอ น็อตวรฤทธิ์ถาม เอาง่ายๆ ก็ยังหวังว่าจะคืนดี แต่อายุต่างกัน สามสิบเอ็ด ปีไง มันก็เหมือนแม่กับลูก เห็นไหม วันนี้แม่ของฟร้องเด็กกว่าเออีก